สำหรับคนเกิดวันจันทร์นั้น เป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่อนโยน ช่างเจรจา และมีความเมตตา สีประจำวันคือสีเหลือง ตามกำลังพระจันทร์ และสีมงคลรองลงมาคือสีขาว หรือสีนวล ดังนั้น ไม้มงคลที่ควรปลูก จึงเน้นไม้ที่มีดอกสีเหลืองหรือสีขาว เพื่อเสริมบารมี โชคลาภ 1. ราชพฤกษ์หรือคูน ต้นไม้มงคลคู่บารมีคนวันจันทร์ ต้นราชพฤกษ์หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อ ต้นคูน ถือเป็นไม้มงคลสูงสุดชนิดหนึ่ง และเป็นต้นไม้ประจำชาติไทย สำหรับคนเกิดวันจันทร์ ราชพฤกษ์คือต้นไม้ประจำวันเกิดโดยตรง เนื่องจากดอกที่มีสีเหลืองอร่ามพราวตา สอดคล้องกับสีประจำวันจันทร์ สีเหลืองอย่างสมบูรณ์แบบ ชื่อราชพฤกษ์มีความหมายว่า ต้นไม้ของพระราชา แสดงถึงความยิ่งใหญ่ ความมีอำนาจวาสนา และความเป็นสิริมงคลสูงสุด ตามตำราไม้มงคล เชื่อว่าหากคนเกิดวันจันทร์ปลูกต้นราชพฤกษ์ไว้ในบริเวณบ้าน จะช่วยเสริมเดชและอำนาจทำให้ผู้ปลูกมีเกียรติยศชื่อเสียง เป็นที่นับหน้าถือตาในสังคม สีเหลืองของดอกคูณเปรียบเสมือนทองคำที่ร่วงหล่นลงมาจากฟ้า สื่อในถึงความมั่งคั่งร่ำรวยที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่เจ้าของบ้าน นอกจากนี้ในทางไสยเวท ส่วนของใบราชพฤกษ์ยังถูกนำมาใช้ในพิธีสะเดาะเคราะห์ และทำน้ำมนต์เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอีกด้วย ทิศที่แนะนำให้ปลูกคือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เพื่อเสริมพลังด้านบารมี ราชพฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นผลัดดีขนาดกลาง สูงประมาณ 10-20 เมตร ลำต้นมักมีเปลือกเรียบสีเทาอ่อน ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ปลายใบแหลม ส่วนที่โดดเด่นที่สุดคือดอกที่ออกเป็นช่อห้อยระย้าลงมา ความยาวช่อประมาณ 20-40 เซนติเมตร กลีบดอกสีเหลืองสดใส เมื่อบานพร้อมกันทั้งต้น จะทิ้งใบเดิมจนหมด เหลือเพียงสีเหลืองอร่ามงดงาม ผลเป็นฝักยาวสีดำ แข็งและเกลี้ยง ภายในมีเมล็ดและเนื้อเยื่อสีดำที่มีรสหวานเอียน การปลูกและการดูแลรักษา ดิน ชอบดินร่วนซุย หรือดินปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบน้ำขัง แสงแดด เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัด เต็มวัน หากปลูกในที่ร่มจะไม่ออกดอก หรือต้นจะแคระแกร็น น้ำ ทนแล้งได้ดีมาก รดน้ำเพียงสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง หรือปล่อยตามธรรมชาติเมื่อต้นโตเต็มที่ แต่ในช่วงแรกที่ปลูกควรรดน้ำสม่ำเสมอ ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักปีละ 2 ครั้ง เพื่อบำรุงต้นและเร่งดอกในช่วงฤดูร้อน สรรพคุณและประโยชน์ นอกจากความสวยงาม เนื้อในฝักของราชพฤกษ์มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อน ช่วยแก้ท้องผูกได้ดีเยี่ยม เปลือกและรากใช้สมานแผล และต้านเชื้อแบคทีเรีย เนื้อไม้มีความแข็งแรง สามารถนำมาทำเครื่องเรือนหรือเสาบ้านได้ แต่ไม่นิยมตัด เพราะเป็นไม้มงคล 2. วาสนา หรือดราเกนะ ไม้เสี่ยงทายแห่งโชคลาภ ต้นวาสนา หรือวาสนาอธิษฐาน เป็นไม้ประดับยอดนิยมตลอดกาลของคนไทย ชื่อของต้นไม้มีความหมายมงคลชัดเจนว่า วาสนา หมายถึง ความดีที่สั่งสมมา หรือโชคลาภที่ได้รับ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ การปลูกต้นวาสนาจะช่วยเสริมความมั่นคงทางจิตใจ และหนุนดวงชะตาให้ไม่ตกต่ำ โดยเฉพาะพันธุ์ที่มีใบด่างสีเหลืองทอง จะยิ่งถูกโฉลกกับคนวันจันทร์เป็นพิเศษ คนโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นวาสนาอธิษฐานไว้ประจำบ้าน จะทำให้เกิดความสุขสมหวังในชีวิต และไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ ดอกวาสนา ซึ่งหาชมได้ยากมาก เชื่อกันว่าหากต้นวาสนาของใครออกดอก คนคนนั้นกำลังจะมีโชคใหญ่ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับเงินก้อนโต ดอกวาสนาจะส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านในเวลากลางคืน สื่อถึงชื่อเสียงที่จะกระจรกระจายไปไกล ทิศมงคลในการปลูกคือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางถึงใหญ่ ลำต้นตั้งตรง กลม มีข้อปล่องถี่ ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับถี่ที่ปลายยอด ใบยาวเรียว ปลายใบแหลม โค้งลง พื้นใบสีเขียว และมักมีลายพาดตามยาว สีขาวหรือสีเหลือง พันธุ์ที่มีลายสีเหลืองเหมาะกับคนวันจันทร์ที่สุด ดอกออกเป็นช่อพวงยาว สีขาวนวลหรือชมพูอ่อน มีกลิ่นหอมรุนแรงในช่วงเย็นถึงค่ำ การปลูกและการดูแลรักษา ดิน ชอบดินร่วนพ้นกับมะพร้าวสับ เพื่อรักษาความชื้น แต่ระบายน้ำได้ดี แสงแดด ชอบแสงแดดรำไร หรือแดดครึ่งวันเช้า ไม่ควรปลูกกลางแจ้งแดดจัด เพราะใบจะไหม้ น้ำ ต้องการน้ำปริมาณปานกลาง รดน้ำวันละ 1-2 ครั้ง หรือวันเว้นวัน ให้ดินมีความชื้นอยู่เสมอ การขยายพันธุ์ นิยมใช้วิธีปักชำลำต้น ซึ่งทำได้ง่ายมาก 3. โกสน หรือโครตอน ราชาแห่งไม้ใบ ผู้คุ้มครองคนวันจันทร์ โกสนได้รับฉายาว่า ราชาแห่งไม้ใบ เนื่องจากความหลากหลายของรูปทรง และสีสันของใบที่ฉูดฉาดสวยงาม ชื่อโกศลพ้องเสียงกับคำว่า กุศล ซึ่งหมายถึงการสร้างบุญ คุณงามความดีสำหรับคนเกิดวันจันทร์ที่มักมีจิตใจโอบอ้อมอารี การปลูกโกศลจึงเปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจให้สร้างบุญกุศล และกุศลผลบุญนั้นจะย้อนกลับมาปกป้องคุ้มครองผู้ปลูก เชื่อว่าการปลูกโกศลไว้ที่บ้าน จะช่วยสร้างความเป็นสิริมงคล เปรียบเสมือนมีเกราะป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ไม่ให้กล้ำกลายเข้ามาในบ้าน เป็นไม้ที่เน้นเรื่องแคล้วคลาด และร่มเย็นเป็นสุข ใบของโกศลที่มีสีเหลือง แดง ส้ม ผสมกัน ยังช่วยกระตุ้นพลังงานความกระตือรือร้อนให้กับคนวันจันทร์ ที่บางครั้งอาจจะดูนิ่งหรือเฉื่อยชาเกินไป ให้กลับมามีชีวิตชีวา ทิศที่ควรปลูกคือ ทิศตะวันออกเพื่อรับแสงแรกของวัน เป็นไม้พุ่มขนาดคนความสูงตั้งแต่พุ่มเตี้ยๆ ไปจนถึง 3-5 เมตร ใบมีรูปร่างหลากหลายมาก เช่น ใบยาว ใบรี ใบหยัก ใบเกลียว โกศลเกลียว สีสันของใบจะเปลี่ยนไปตามสายพันธุ์และปริมาณแสงแดดที่ได้รับ มีทั้งสีเขียว เหลือง แดง ส้ม ม่วง ปะปนกันในใบเดียว ดอกมีขนาดเล็กสีขาว ออกเป็นพวงห้อยลงมา ไม่สวยงามเท่าใบ การปลูกและการดูแลรักษา ดิน ดินร่วนซุย ระบายน้ำดี ผสมปุ๋ยคอก แสงแดด ชอบแสงแดดจัด ตลอดทั้งวัน หากปลูกในที่ร่มจะไม่ออกดอก หรือต้นจะแคระแกร็น น้ำ ชอบน้ำปริมาณปานกลาง รดน้ำวันละ 1-2 ครั้ง ให้ดินมีความชื้นอยู่เสมอ ข้อควรระวัง ยางของต้นโกศลอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังได้ ควรระวังเมื่อตัดแต่งกิ่ง 4. มะลิ สัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และความรัก มะลิเป็นไม้ดอกที่มีความผูกพันกับคนไทยอย่างลึกซึ้ง เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่และความรักที่บริสุทธิ์ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ ซึ่งมีดาวประจำตัวคือดวงจันทร์ธาตุน้ำ ดอกมะลิที่มีสีขาวนวลเหมือนแสงจันทร์ และมีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ จึงเป็นไม้ที่ถูกโฉลกอย่างที่สุด ช่วยเสริมเสน่ห์ความนุ่มนวล ความเมตตา และความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว คนโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นมะลิไว้ประจำบ้าน จะทำให้เกิดความรักความคิดถึงแก่คนทั่วไป เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้าน และผู้พบเห็น กลิ่นหอมของมะลิช่วยบำบัดจิตใจให้กับคนวันจันทร์ ที่มักคิดน้อยใจหรือคิดมาก ให้มีความสงบ ผ่อนคลาย และมีสมาธิมากขึ้น นอกจากนี้มะลิยังเป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้บูชาพระ ซึ่งจะนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข มะลิมีหลายสายพันธุ์ ทั้งไม้พุ่มและไม้เลื้อย เช่น มะลิลา มะลิซ้อน ใบเป็นใบเดี่ยว สีเขียวเข้มเป็นมัน ดอกเป็นดอกเดี่ยว หรือเป็นช่อตามซอกใบ กลีบดอกมีทั้งชั้นเดียวและหลายชั้น ซ้อน ส่งกลิ่นหอมแรงโดยเฉพาะในเวลากลางคืนและเช้าตรู่ การปลูกและการดูแลรักษา ดิน ชอบดินร่วนปนทรายที่มีความอุดมสมบูรณ์ แสงแดด มะลิชอบแดดจัดมาก ต้องได้รับแสงแดดอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวัน จึงจะออกดอกดก หากปลูกในที่ร่มจะมีแต่ใบ น้ำ รดน้ำสม่ำเสมอ วันละ 1-2 ครั้ง แต่อย่าให้น้ำขัง เคล็ดลับการกระตุ้นดอก หมั่นตัดแต่งกิ่งที่แห้งหรือกิ่งแก่ออก จะช่วยกระตุ้นให้แตกยอดใหม่ พร้อมกาดอก และควรใส่ปุ๋ยสูตรเร่งดอกเดือนละ 1 ครั้ง 5. จำปา
ไม้ดอกทองคำ กลิ่นหอมรันจวนใจ จำปา เป็นไม้ยืนต้นที่มีดอกสีเหลืองส้ม หรือสีเหลืองทอง ซึ่งตรงกับสีประจำวันจันทร์อย่างยิ่ง เป็นไม้ดอกโบราณที่ปรากฏในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง ความโดดเด่นของจำปาคือ กลิ่นหอมที่รุนแรงและขจรขจายไกล และสีของดอกที่ดูหรูหรามีราคา สำหรับคนวันจันทร์ ปลูกจำปาจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้เป็นที่ดึงดูดใจ และเสริมความรุ่งโรจน์เหมือนสีทองของดอก คนไทยถือว่าจำปาเป็นไม้มงคล เชื่อว่าการปลูกจำปาจะนำมาซึ่งโชคลาภและความรักที่ยืนยาว แม้ดอกจะร่วงแล้ว กลิ่นก็ยังหอมอยู่ บางตำราห้ามปลูกในทิศตะวันตก เพราะเชื่อว่าจะนำความทุกข์มาให้ แต่ทิศที่เหมาะสมคือ ทิศตะวันออกหรือทิศใต้ ชื่อจำปา ยังพ้องกับคำว่าจำ ซึ่งอาจตีความในทางมงคลว่า เป็นที่จดจำในทางที่ดี มีชื่อเสียงโด่งดัง จำปาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ทรงพุ่มโปร่ง ใบเป็นใบเดี่ยวรูปรี ปลายใบแหลม ดอกเป็นดอกเดี่ยวออกตามซอกใบ กลีบดอกยาวเรียวซ้อนกัน สีเหลืองส้ม เนื้อกลีบหนา กลิ่นหอมแรง ออกดอกได้ตลอดทั้งปี หากมีความสมบูรณ์ การปลูกและการดูแลรักษา พื้นที่ เนื่องจากเป็นไม้ยืนต้น จึงต้องการพื้นที่ปลูกที่กว้างขวาง ห่างจากตัวบ้านพอสมควร เพราะรากอาจชอนชัยโครงสร้างได้ หากปลูกชิดเกินไป ดิน ชอบดินร่วนระบายน้ำดี แสงแดด ชอบแดดจัดตลอดทั้งวัน น้ำ ต้องการน้ำมาก โดยเฉพาะในช่วงแรกของการปลูก แต่เมื่อต้นโตแล้วสามารถทนแรงได้พอสมควร ข้อดีคือ เป็นไม้ที่โตเร็วมาก และให้ร่มเงาได้ดี การเลือกปลูกต้นไม้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ นอกจากจะเน้นที่สีเหลือง อย่าง ราชพฤกษ์ โกสน จำปา วาสนาลายเหลือง และสีขาว อย่าง มะลิ สิ่งสำคัญคือการดูแลเอาใจใส่ เพราะคนวันจันทร์เป็นคนละเอียดอ่อน ต้นไม้ที่เจริญงอกงาม ย่อมสะท้อนถึงจิตใจที่เบิกบาน และดวงชะตาที่รุ่งโรจน์ของผู้ปลูกค่ะ